สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง PALM Channel นะครับนะมา วันนี้ก็มาอยู่กับยูฟ่าเก้าเก้าแปดแล้วกันเนาะครับเนาะมาก็ มาอยู่กับ ทุน สองพันสี่ นะครับนะสำหรับ เอฟ ซี ที่รอ stream ก็ เกิด ปัญหานิดหน่อยครับผม ก็คือคือลืมเปิด ปุ่ม stream ไว้ครับผมก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ตอนเย็นเนาะครับเนาะ ไม่พลาดแน่นอนครับผมพรุ่งนี้ ก็รอติดตามชมกันได้เลยครับผมก็มีทั้ง พี่ เอ็ม เจ เนาะ PP Channel ครับผมมา มาช่วย stream เนาะครับเนาะก็ วันนี้ก็ ไม่ได้ stream ครับผมต้องรอพรุ่งนี้รอประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงโอ้โห ก็เสียใจอยู่ครับโอ้โหอุตส่าห์รับปากพวก
สอง สาม สี
อุตส่าห์รับปากเอฟ
่
ซี ไว้แล้วเนาะโอ้โห งั้นไม่เป็นไรครับผมรอลุ้นพรุ่งนี้กันได้เลยครับผม เนาะ จะ stream กี่โมงอะไรยังไงก็เดี๋ยวแจ้งอีกทีนะครับผม เนาะ มาสำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ให้สักหน่อยนะครับผมกดไลค์กดติดตามให้สักหน่อยนะครับนะ เนาะมา เพื่อให้ผม มีกำลังใจเนาะพรุ่งนี้ก็จะ stream อยู่แล้วมา ขอแบบ ไลค์เยอะๆมา คนติดตามเยอะๆครับผมอ่ะมา ถ้าคนติดตามเยอะๆไลค์เยอะๆหรือคนเข้ามารับชมเยอะๆอาจจะแจกบ่อยหน่อยครับผมเพราะว่า ช่วงนี้อยู่กับพี่ เอ็มเจเนาะ
หนึ่ง
อยู่กับพี่
หนึ่ง
เอ็ม เจเกก็จะพา
หก
stream ครับผม ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ ไม่มีคนพา stream ครับผมสี่ห้าหกก็ไม่ค่อยว่างเนาะ สี่ห้าหกก็งานเยอะ เขาขยันครับผม <laughs> ขยึกส่งงานใหญ่เลยโอ้โห ลองถามแล้วเขาบอกเขายังไม่ว่างเนาะสี่ห้าหกก็เลยมาหาพี่ เอ็ม เจ แทนครับผมมา ก็พรุ่งนี้ได้ stream แน่นอนได้แจก รางวัลเงินสดแน่นอนครับผมก็อย่าลืมเข้ามารับชมกันเยอะๆนะครับนะมา มาดูครับผมมันจะออกไหมต่ำดอกนี้ เหลืออยู่แปดร้อยเองโอ้โหโดนสลับขาหลอกหน้าดูเลยโอ้โห
สาม ห้าหก
ดูโอ้โห ทุเรศจริง โอ้โห อีหยังครับเนี้ย มา ต้องไปต่อแล้วครับ มา ทุนแค่นี้ยังไม่ถูกใจครับผม มาจัดสูงไปเลยครับผม เอาแทงตามทุน ลงเยอะไม่ได้ครับผม ผมเสียว เสียวโดนหลอกอะ <laughs> เสียวโดนน้องหมวยล่อซื้อครับผม <laughs> ล่อซื้อเก่งเหลือเกิน คลิปนี้โอ้โห นั่นเรียบร้อย โอ้โห
หนึ่ง สอง ห้า
โดนทุกดอกเลยครับผม โอ้โห เอาซะผมจับทางไม่ถูกกันเลย โอ้โห เจ็บหนักเลยครับ <laughs> แต่ก็ไม่เจ็บเท่าไหร่ครับผม ก็ยังได้กำไรอยู่เนาะครับเนาะ มาจัดต่ำไปครับผม มาขอทุนคืนหน่อยเถอะ อุ้ย ขอกำไรหน่อยเถอะ ไม่ใช่ทุนครับผม มา เอา ก็จะประมาณนี้เนาะ มา ไม่กล้าแทงเยอะ ไม่กล้าแทงเยอะ ไม่ใช่เยอะ โอ้โห นั่น เห็นไหมล่ะ
สอง สี่ ห้า
ตัดไปมั่วเลย โอ้โห เสี้ยนไม่ได้เลยครับผมวันนี้ โอ้โห สงสัยได้บ่อย เขาเลยไม่แจก <laughs> เขาจำชื่อได้หรือเปล่า <laughs> มา จะต่ำไหมครับผม ตานี้ มา จำได้ไม่ได้ไม่รู้ครับผม มา ถ้ากำไรยังไม่ถูกใจผมก็ไม่เลิกครับผม นอกจากหมดสถานเดียว <laughs> มา เป็นไงครับผม ถ้าไม่ถูกดอกนี้เรียบร้อยเลยครับ เอาสองมาแล้ว เอ้ยสามมาแล้ว เรียบร้อยครับผมดอกนี้
หนึ่ง
โอ้โห
สาม
เอี่ยวสามหก
หก
โอ้โห เออ มาบวกมาสามพันสอง โอ้โห กว่าจะมาได้ โอ้พอให้พอมีเสียงออกเสียงดังๆหน่อยเนาะ เมื่อกี้ โอ้โห ซีดเหมือนไก่ต้มเลยครับผม โอ้โห แทงไงก็ไม่โดนเนาะ โดนหลบอย่างเดียวเลย โอ้โห มารอบนี้จัดต่ำไปอีกหนึ่งที มา จะโดนหลอกไหม วัดดวงอย่างเดียวครับผม มา สเต็ปเดิมกลับมาแล้วครับผม พอเริ่มมีทุนสเต็ปเดิมก็กลับมาอีกแล้ว จะโดนหลอกอีกไหม มา เปิดมาดอกนี้ ยังไง เอี่ยวหก โอ้ย เอี่ยวสี่หกเรียบร้อยสิบเอ็ดไฮโลโอ้โห
หนึ่ง สี่หก
เอา มา ลบไปสี่ร้อย แบบไหนครับเนี่ย แทงมาตั้งนาน โอ้โห ยังไม่ไปไหนมาไหนเลย กำไรแค่ไม่กี่พันอยู่เลย อือหือมา รอบนี้ จัดสูงไปครับผม มาจะโดนหลอกอีกไหม ไฮโลมาแบบอือหือ ล่อซื้อมากครับผมบอกเลย มา เปิดมาน้องหมวย มาแบบนี้ก็คิดหนักหน่อยครับผมหนักใจเลยเจอไฮโลแบบนี้หกมาแล้วโอ้โห
สอง
สองห้าหก
ห้า
เรียบร้อยครับผมโอ้โห
หก
เออ บวกมาอีกหนึ่งพันบาทครับผม อือหือ หกนาทีเข้าไปแล้วเพิ่งบวกมาเจ็ดพันสี่โอ้โห ดีนะผมไม่เลือกก่อนเนาะ เอา ก็มันเสียเยอะเนาะเอามาจัดไปตามดอกนี้ มา มาไม่มาเดี๋ยวรู้ มาก็จะประมาณนี้นะครับผมแทงเอามา ใส่เต็มระบบไปเลย เหลือสองพันสี่ ถ้าไม่ถูกรอบนี้เรียบร้อย โดนหลอกไหมหกมาแล้วนั่นนั่นนั่นเออขอบคุณครับ
หนึ่ง สี่
โอ้โหสิบเอ็ดไฮโลยังดีนะที่มีตัวคูณสิบสองตัว
หก
โอ้โห เอา ก็บวกมาเก้าพันแล้วครับผม มางั้นก็เอาแค่นี้ก็พอครับผมอย่าลืมครับผมอยู่ฟ้าเก้าเก้าแปดเนาะครับเนาะส่วน stream พรุ่งนี้เจอกันครับผมเดี๋ยวบอกเวลาอีกทีแล้วกันเนาะครับเนาะ